บ้านโฟม ใช้ประกันกรงไก่แล้วก็ติด ลวดเพื่อให้กรงไก่เนี่ยไม่เผยออกมา อันนี้ก็คือการจับเชื้อม ก่อนฉาบ นะคะ พื้นเป็นแผ่นวีว่าบอร์ด หลังคาเป็นแผ่นวีว่าบอร์ดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทาสีกดลงบนแผ่นวีว่าบอร์ดแล้วก็เคลือบเงาด้วย ตอนนี้เราฉาบปูนไปแล้วหนึ่งรอบ กำลังใช้สีเคลือบแกร่ง Color Season ฉาบบาง บนผิวปูน สังเกตว่าผิวปูน จะไม่จำเป็นต้องขัดมันก่อน แค่ฉาบพอเรียบให้ได้ระดับที่เราจับเชื้อมาไว้ แล้วเราก็เอาสี Color Season ผสมน้ำ แล้วฉาบบางๆ สังเกตสี Color Season ก็ ลักษณะเหมือนครีม ใส่น้ำพอประมาณค่ะ ความเหนียว ประกอบด้วยโครงหลังคาประกอบด้วยเหล็กนะคะ ขึ้นรูปเป็นโครง แล้วก็ใช้ โฟมเป็นผนัง การเสริมใยเหล็กที่แผ่นโฟม ก็เกิดเหมือนกับว่าเราเสริมเหล็กเข้าไปในตัวโฟมนะคะ เพื่อทำให้ผนังโฟมมีความแข็งแรง ส่วนหน้าต่างนี่เราจะใช้เป็นหน้าต่างเหล็กหน้าต่างกระจก ขอบวงกบเป็นไม้เป็น พลาสติกได้หมดเลยค่ะ